บอกข้อดีของกันและกันคืออะไรบ้างอ่ะ ไปบอกก่อนเลยครับ
อะไรโยนมาอีกแล้ว เออโยนมาเลย ก็ข้อดีของนุ๊กธนดลอย่างแรกคือเลยที่ไปไหนมาไหนไปจะชอบพูดเสมอว่าเขาเป็นคนรักครอบครัว เป็นคนรักครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้องไม่ว่าเครือญาติเขารักแล้วก็ take care ความรู้สึกทุกคนมากๆก็เป็นความน่ารักอย่างหนึ่ง จากสมัยแต่ก่อนที่เงินไม่มีก็จะกินข้าวอยู่แล้วเขาก็ยังเอาเงินในส่วนนั้นไปให้ครอบครัว เพื่อจุนเจือเขาก็เป็นคนที่รักครอบครัวสิ่งแรกเลย แล้วสิ่งที่สองคือความขยันอดทน แล้วก็พัฒนา active ตัวเองอยู่เสมอครับ
เหมือนกันหมดเลยครับ เพราะมันจะคล้ายๆกันนะพี่เอาตรง นุกปายเนี่ยส่วนมากมันจะคล้ายๆกันในหลาย ๆ เรื่องเลย ไม่งั้น เราคงจะไม่ได้มาอยู่ด้วยกันหรอกเนาะก็ไปปายเหมือนกันครับ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้เขาก็เป็นลูกกตัญญูเหมือนกัน ที่แบบรักคุณแม่มาก แต่ก่อนเงินเดือนก็แทบจะให้คุณแม่หมดเลย ใช่เป็นเด็กที่น่ารักครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือ เขาเป็นคนที่นอบน้อมมาก ๆ กับ